กัมมุนา วัตตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผม พี่จาเล่าเรื่อง ท่านผู้ฟังครับ เหตุที่พระศาสนาตั้งอยู่ได้นานหรือไม่ได้นานนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณควงไม้สะเดา ในเมืองเวรัญชา ล้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ประมาณ ห้าร้อยรูป พระสารีบุตรหลีกเร้นอยู่ในที่สงัด เกิดความคิดว่า พระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ไหนหนอ ที่ดำรงอยู่ไม่ได้นาน และพระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ไหนหนอ ดำรงอยู่ได้นาน ครั้นแล้วจึงได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลถามถึงความสงสัยนั้น พระพุทธองค์ตรัสตอบพอสรุปได้ว่า พระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่า วิปัสสี สิขี และเวสสภู ทั้งสามพระองค์นี้ดำรงอยู่ไม่ได้นาน เหตุเพราะทรงท้อพระทัยที่จะแสดงธรรม โดยพิสดารแก่สาวก และทั้งมิได้ทรงบัญญัติพระวินัยด้วย ด้วยเหตุนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ปรินิพพาน พระศาสนาของพระองค์จึงอันตรธานหมดไปโดยเร็ว ทรงเปรียบเปรยว่า บรรดาคฤหัสถ์ที่ออกบวชในศาสนา โดยไม่มีวินัยควบคุมนั้น เหมือนดอกไม้ต่างพันธุ์ที่กองไว้บนพื้นกระดาน โดยไม่มี ด้ายร้อยให้ติดกัน ลมย่อมพัดให้กระจาย ได้ง่ายฉันใดก็ฉันนั้น ส่วนพระศาสนาของพระพุทธเจ้า พระนามว่า กกุสันโธ โกนาคมนะ และกัสสปะ ทั้งสามพระองค์ดำรงอยู่ได้นาน เหตุเพราะไม่ทรงท้อพระทัยที่จะแสดงธรรมโดยพิสดารแก่สาวก และทั้งยังทรงบัญญัติพระวินัยไว้ด้วย พระศาสนาของพระองค์จึงดำรงอยู่ได้ยืนนาน ทรงเปรียบว่า บรรดาคฤหัสถ์ต่างชาติ ต่างสกุลที่ออกบวช โดยมีวินัยควบคุมนั้น เหมือนดอกไม้ต่างพันธุ์ที่กองไว้บนพื้นกระดาน โดยมีด้ายร้อยไว้ติดกัน ลมย่อมพัดให้กระจัดกระจายได้ยาก ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อทราบเหตุแห่งความเสื่อม และความเจริญของศาสนาดังนี้แล้ว พระสารีบุตรได้กราบทูลให้พระองค์ทรงบัญญัติพระวินัย เพื่อให้พระศาสนายั่งยืนดำรงอยู่ได้นาน พระพุทธเจ้าตรัสห้ามว่า รอให้มีเหตุเกิดขึ้นก่อนจึงค่อยบัญญัติพระวินัย และในกาลนั้นก็จะทรงแสดงปาฏิโมกข์ด้วย เพราะทรงทราบเหตุการณ์ในอนาคตแล้ว ต่อมาไม่นาน พระสุทิน ลูกเศรษฐีชาวบ้านกลันทะ เมืองเวสาลี ก็เป็นต้นเหตุให้ทรงบัญญัติพระวินัยเป็นข้อแรก ซึ่งภิกษุสงฆ์ยังคงใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้